The Leader Insight เจาะวิสัยทัศน์ผู้นำ พบผู้นำตัวจริงแถวหน้าของประเทศ โดยจิระห้องสำเริง สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต บริษัทยูสตาร์ประเทศไทยจำกัด เริ่มสวยชีวิตก็ไปได้สวย และยาสีฟันสมุนไพรด็อกเตอร์วี กลิ่น เหงือก เสียว หลอดเดียวจบ
9:34 นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพุธครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์อารักษ์ ราษฎร์บริหาร CEO ของ Eastern Power Group นะฮะเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูง 3 สนามบิน แล้วก็โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลพยายามที่จะกระตุ้นให้ได้ตามเป้าหมาย 3% นะครับสวัสดีครับอาจารย์อารักษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ
กับแวะไปเรื่องของ High Speed 3 สนามบินนะครับ
ครับ
ทางคณะกรรมการ EC ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าจะอนุมัติให้มีการเดินหน้า มีการยอมถอยบางส่วน เพื่อจะให้โครงการเดินหน้าได้นะ
ครับ
วันนี้โครงการจะเดินหน้าได้จริงหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีการส่งมอบพื้นที่อย่างเป็นทางการกันหรือยังนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ติดขัดก็มีแค่อย่างเดียวก็คือว่าทาง AC เอราวัณเนี่ยหรือทางกลุ่ม CP เนี่ยเขาบอกว่าการ ส่งมอบ พื้นที่เพื่อจะทำการก่อสร้างให้เขาเนี่ยจะต้องส่งมอบพื้นที่ 100% โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับหมายความว่าพื้นที่ที่จะให้เขาสร้างมีกี่มากน้อยเนี่ยต้องเอามาให้เขาหมดเลยก็ไปเวนคืนมาให้เขาเขาจะไม่ยอมรับในกรณีที่ สร้างไปเวนคืนไปเพราะเขากลัวว่ามันจะเป็นความผิดของเขาที่สร้างไม่เสร็จตามเวลาที่ต้องการนะครับก็ส่งผลทำให้มันช้ามาตั้งหลายปีมาเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัย คุณประยุทธ์เป็นนายกนะล้างกันมาตั้ง 3-4 ปีอ่ะพี่จิระเป็นอะไรที่มันก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับณวันนี้เนี่ยความคืบหน้าของการเวนคืนพื้นที่เพื่อส่งมอบให้กับ AC เอราวัณเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่อยู่ข้างนอกนอกเมืองนะนอกกรุงเทพเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็ไปได้ค่อนข้างดีคือไป 100% มาตั้งเป็นปีแล้วล่ะครับ เขาได้ 100% มาเป็นเวลานานมากและส่งมอบพื้นที่เขาเรียกว่าช่วงนอกเมืองก็คือตั้งแต่สุวรรณภูมิไปจนถึงอู่ตะเภาเนี่ยนะครับอันนี้เขาเวนคืนมาได้ 100% มาเป็นเวลาหลายปีละนะ 2-3 ปีเนี่ยนะครับแต่ว่า CP ยังไม่ยอมรับมอบและก็ยังไม่ยอมก่อสร้างในบริเวณนอกเมืองนะครับส่วนบริเวณในเมืองเนี่ยก็คือช่วงดอนเมืองพญาไท ถึงพญาไทก็คือไปบรรจบเอาไอ้สาย Airport Link ที่มันมาสุดตรงพญาไทพอดีนะครับตรงนั้นเนี่ยณปัจจุบันเดือนกุมภามีความคืบหน้าถึงแค่นั้นนะครับการรถไฟไม่ได้ทำตัวเลขเพิ่มมาตั้งแต่กุมภาปี67แล้วนะครับคือ 97.21%
อ่ะ
ก็แปลว่ายังไม่ 100% นะฮะอันนี้ก็คงจะมีการเจรจาต่อรองกันและไอ้ตัว 97.12.21% เนี่ยมันคงที่มาตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วพี่จิระ
ไม่ขยับ
ตุลาปี66นะครับ 97.21% เป็นเวลานานมากเนี่ยนะครับ6เดือนกว่าๆไม่ขยับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องยอมรับตัวเลขนี้กันมั้งแล้วก็อีกประมาณสักเกือบ 3% เนี่ยนะครับ 2.79% เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะต้องมีการส่งมอบให้ได้นะครับเพื่อที่จะ ก่อสร้างให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าตรงนี้ไปทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าทาง CP จะยอมรับหรือเปล่านะถ้าเขาเซ็นรับมอบแล้วก็เซ็นยอมรับ request สำหรับการก่อสร้างเนี่ยมันก็จบนะครับซึ่งในที่นี้ในทางคุณจุฬาผอ.ของ EEC เนี่ยเขาก็บอกว่ามันน่าจะเริ่มก่อสร้างได้ประมาณธันวาปี67นะก็จะต้องมีอีกสัก 2-3 ขั้นตอนขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่EEC พิจารณาเฉยๆนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคุณภูมิธรรมรองนายกเนี่ย เป็นประธานนะครับซึ่งในที่นี้เขาก็บอกนะครับว่าคุณภูมิธรรมมีเวลาไม่พอที่จะพิจารณา วาระนี้นะฮะก็ต้องรีบๆไปก็เลยทำคร่าวๆไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีการสรุปรายละเอียดอะไรอีกทีนึงผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าไอ้
อ่ะ
วาระการประชุมเนี่ยนะฮะมันมีวาระที่มันไม่เกี่ยวข้องเยอะแยะมากเลย
อ่ะ
เช่นแผนสิ่งแวดล้อมนู่นนี่นั่นอันนี้อยู่ประชุมได้นะครับพอถึงเวลาความคืบหน้าโครงสร้างพื้นฐานใน EEC เนี่ย <laughs> ต้องรีบไปแต่อะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดแล้วมันก็แปลกประหลาดตลกดีนะครับซึ่งจริงๆต้องยอมรับว่าโครงการการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานมี2โครงการใหญ่ๆอยู่ในนี้
ครับ
อันแรกก็คือ รถไฟความเร็วสูง3สนามบินเนี่ยนะครับอันที่2เนี่ยก็ใหญ่พอๆกันครับก็คือตัวอู่ตะเภานะฮะที่ศูนย์การบินเนี่ยนะครับที่อันนี้
การบิน
BTS เนี่ยเขาได้สิทธิ์ไปไอ้2ตัวเนี้ยรวมกันก็เป็นล้านล้านบาทนะพี่จิระ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆถ้ามันมีการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจเนี่ยคืออยู่ตรงนี้ถามว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าถ้าจะมาเร่งรัดการลงทุนเร่งรัดอะไรต่างๆให้มัน GDP โตไหมไอ้2ตัวเนี้ย <laughs> 2ตัวเนี้ยตัวคีย์นะฮะแต่กลับปรากฏว่าคนที่เป็นประธานไม่ให้ความสำคัญกับ2โครงการนี้เอ๊ะอันนี้มันก็ตลกดีพี่ศิระครับ
อ่ะ อาจจะรีบไปทำอย่างอื่นไปขายข้าวแล้วป่ะ
ครับ <laughs>
อ่าเอ๊ะทำไม
ก็แปลกประหลาดมหัศจรรย์ดีครับรัฐบาลนี้ครับครับ
ดูแล้ว โครงการน่าจะเดินหน้าใช่ไหมถ้า CP เซ็นปุ๊บเนี่ยก็เดินหน้าได้ตามเป้าหมายใช่ไหมอาจารย์
อยู่ที่ครม.จะอนุมัติหรือเปล่านะครับพี่จิระเพราะอันนี้เนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆว่า endorse คือเนื่องจากมันมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะครับเปลี่ยนแปลงประธานเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยคุณจุฬาก็เลยเอาไป
ครับ
endorse ในบอร์ดของ EC อีกทีหนึ่งซึ่งบอร์ด EC ก็มีอำนาจบริหารจัดการได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าจะต้องให้ครม.เนี่ยรับทราบนะครับถ้าครม.รับทราบแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรค้านก็เดินหน้าต่อเพราะตอนนี้เนี่ยสัญญาที่จะมีการปรับปรุงขยายกันอะไรกันซึ่งต้องยอมรับมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับพี่จิระอันที่หนึ่งก่อนก็คือว่าเดิมเนี่ย EEC เนี่ยเขาบอกเลยเขาบอกว่า CP ต้องไปสร้างให้เสร็จก่อน แล้วก็ EEC หรือรัฐบาลเนี่ยจะผ่อนคืน
อ่ะ
หลังจากสร้างเสร็จแล้ว CP ก็บอกโอ้อย่างนั้นเขาจะต้องกู้เงินเป็นแสนแสนล้านเลยมันจะเกิดดอกเบี้ยมากมายมหาศาลที่จะเป็นภาระของภาครัฐที่จะต้องตามหนี้ตามใช้หนี้ให้เขานู่นนี่นะคือหลักการความเร็วสูงเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เอกชนก่อสร้างไปก่อนและรัฐบาลเนี่ยจะจ่ายค่าโครงสร้างพื้นฐานคืนครับพี่จิระครับจริงๆถ้าจะมาพูดบอกว่าเป็นอะไรที่ให้เอกชนลงทุนไม่จริง เอกชนจะลงทุนแค่บางส่วนนิดเดียวประมาณไม่เกิน 20% ของโครงการลงทุนนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาจะต้องรับภาระลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้เสร็จก่อนแล้วก็รัฐบาลก็ผ่อนค่าโครงสร้างพื้นฐานคืนส่วนเอกชนเนี่ยก็จะต้องซื้อระบบไฟฟ้าซื้อรถมาวิ่งนะครับแล้วก็เอามาวิ่งรับคน แล้วก็ได้สิทธิ์ในการบริหาร พื้นที่ของสถานีต่างๆก็คือพื้นที่ real estate พื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ไป50ปีอะไรก็ว่ากันไปสำหรับ โครงการลงทุนหรืออะไรต่างๆนะการเดินรถก็30ปีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นโดยหลักการเดิมเนี่ยเขาจะให้สร้างให้เสร็จแล้วรัฐจะผ่อนคืนตรงนี้กลายเป็นว่าสร้างไปคืนไปครับนะเขาสร้างมาได้ประมาณสัก2ปีรัฐบาลก็เริ่มทยอยคืนเงินลงทุนเขาก็บอกว่ารัฐบาลก็ประหยัดดอกเบี้ยในส่วนของเอกชนที่จะไปกู้เนี่ยได้เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็เขาเองก็ลดภาระอะไรลงไปนั่นอันที่1อันที่2ก็คือว่ามันมีการโยนภาระของ Airport Link ให้กับ AC เอราวัณด้วยซึ่งวันปัจจุบันโอนไปแล้วนะครับโอนไปแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์สิ่งที่ CP จะต้องจ่ายตังค์ก็คือ 10,000 ล้านบาทนะที่จะต้องจ่ายคืนทันทีตั้งแต่ตุลาปี 64นะฮะตุลา64นะครับที่จะต้องคืนตังค์ให้เขาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ายังไม่ได้มีการคืนเงินหรืออะไรกัน
คืนให้ CP อยู่นะ
CP ต้องจ่าย
ต้องจ่ายรัฐบาล
ค่า asset ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ10,000 กว่าล้าน CP ก็ขอผ่อนจริงๆขอผ่อน10ปีนะครับขอผ่อน10ปีก็ปีละ1,000 ล้านนะพูดง่ายๆมีดอกเบี้ยด้วยรัฐบาลก็บอกว่างานขอให้คืนภายใน6ปีก็แล้วกันนะครับก็เลยเป็นที่มาเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงสัญญาแล้วก็ตัวสัญญาเนี่ยก็จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับเอาโทษที่ ผ่อนคืนใน7งวดนะครับก็คือ6เดือน6ปีแรกเนี่ย1,000แล้วก็ ปีที่7ผ่อนคืนทั้งหมดนะฮะก็คืออีก 4,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับไปผ่อนในปีที่7เนี่ยก็คือตกลงกันได้ประมาณ7งวดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆส่วนเรื่องของ เมืองการบินอู่ตะเภาเนี่ยอันนี้เราเคยมาคุยกันในรายการแล้วตอนนี้แก้เยอะพี่จิระแก้เยอะมากเช่นแก้เงื่อนไขการนับหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับให้นับหนึ่งก็ต่อเมื่อมันมีการใช้มีจำนวนคนที่ไปใช้ ให้นับหนึ่งมันก็คือการเขาเรียกว่าดีเลย์สัญญานับหนึ่งนะจากเดิม50ปีจะเริ่มนับหนึ่งเมื่อสมมติปี67ก็ไม่ใช่อาจจะเป็นปี70 71 72อะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่รัฐบาลก็จะต้อง endorse ตัวปรับปรุงแก้ไขสัญญาตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ต้องรอลุ้นครับว่ารัฐบาลนี้จะเอาจริงเอาจังในการพิจารณางบลงทุนของ2โครงการนี้ซึ่งมันมีมูลค่าเป็น1ล้านล้านบาทเลยนะครับเป็นล้านล้านบาทเลยเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็หลังจากนั้น เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของทาง EEC จะต้องไปเจรจากับทางเอกชนเพื่อปรับปรุงแก้ไขสัญญาต่อไปเพราะฉะนั้นสัญญาวันนี้มันยังไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยนะครับมีการร่างไว้เฉยๆมีการตกลงกันโดยวาจาโดย การประชุมแต่ว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้ครับก็เลยเป็นที่มาที่คุณจุฬาบอกว่ากว่าจะสร้างได้ก็ปาเข้าไปตั้ง ธันวา67นะครับสำหรับตัว3สนามบินครับ
หรือว่าเป็นการผ่อนปรนที่สมเหตุสมผลแล้วก็จะทำให้โครงการเดินหน้าได้ใช่ไหมอาจารย์
สักครู่นะครับพี่จิระผมไม่ได้ยินเสียงพี่ครับสักครู่ครับ
ถือว่าเป็นการผ่อนปรน
ครับ
ที่ถือว่าเป็นการผ่อนปรนที่ทำให้โครงการเดินหน้าได้สมเหตุสมผลใช่ไหม
ครับในเวลาเนี้ยเขาก็ใช้วิธีนี้นะครับดำเนินการแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ไม่สามารถดำเนินการต่อได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบยกตัวอย่างเช่น ในเงื่อนไขของการประมูลโดย CP ก็ดีหรือโดยอู่ตะเภาก็ดีเนี่ยทาง BTS ก็ดีเนี่ยนะครับ พี่จิระคงจำได้ว่าสัญญาที่เป็น TOR ออกมา TOR อันแรกมันจะทัฟมากใช่ไหมครับนะทุกคนจะต้องมีตังค์600,000 ล้านกี่แสนล้านมาเพื่อที่จะมาวางไว้เพื่อก่อสร้างมันก็เป็นการกีดกันไม่ให้เอกชนรายอื่นเข้ามาประมูลได้โดยชอบธรรมนะครับ
ใช่ ใช่ตกไป
ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่ดีๆประมูลได้แล้วแล้วคุณมาลดเงื่อนไขลดขั้นตอนสมมุติเอกชนที่เขาในเวลานั้นเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าสัญญาเป็นแบบเดิมอ่ะผมสามารถทำได้นะแต่ว่าสัญญาTOR เป็นแบบนั้นเนี่ยทำให้ผมเข้ามาไม่ได้เฮ้ยดังนั้นเนี่ยอันนี้มันไม่ชอบธรรมนี่นะถ้าคุณเล่นมาลด
ครับ
<laughs> เงื่อนไขลดอะไรให้ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมอย่างนี้เป็นต้นซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะมีใครเอาประเด็นนี้มา ร้องเรียนหรือเล่นงานมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ต้องวัดใจรัฐบาลว่า จะเดินหน้าด้วยเงื่อนไขที่ผ่อนปรนตามที่ได้มีการเสนอจริงหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
มาติดตามกันต่อแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พอสมควรเรื่องของความพยายามในการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่าสภาพัฒน์บอกว่าปีนี้จะโตได้แค่ GDP จะโตได้แค่ 2.4 รัฐบาลก็บอกว่าจะเร่งให้ได้สัก 3% นะฮะเมื่อวันจันทร์ครม.เศรษฐกิจใช่ไหมก็มีแนวทางออกมาอาจารย์ดูแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นแนวทางที่ จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไหม 3% พอหรือเปล่า
คือถ้าดูจากที่ทางคุณพิชัยท่าน ชี้แจงมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับก่อนว่าอันที่หนึ่งเนี่ยท่านไปตั้งเป้าภาคการท่องเที่ยวให้มีการท่องเที่ยวเพิ่มจากเดิมเนี่ย อีกสัก1 ล้านคนเนี่ยนะครับซึ่งก็ไปกระตุ้นอะไรไปกระตุ้นตัวการบริโภคในประเทศนะครับพี่จิระ ในกราฟเดิมเนี่ยพี่จิระจะสังเกตนะฮะที่ผมเคยทำไว้รอบที่แล้วเนี่ยก็คือว่าถ้าเราแบ่ง GDP ออกเป็นสัก3ภาคใหญ่ๆภาคแรกเนี่ยคือภาคการบริโภคภายในประเทศเนี่ยนะครับมันอยู่ประมาณสัก 60% ของ GDP ครับไอ้ตัวเนี้ยไตรมาสหนึ่งมันโต 6.9%
ครับ
นะครับซึ่งก็แปลว่าตัวการบริโภคในประเทศไม่ได้มีปัญหาแน่นอนมันก็บริโภคมาจากประชาชนบริโภคมาจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาซึ่งมันเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับคือภาคนี้มันปนกันอยู่ครับพี่จิระระหว่างนักท่องเที่ยวกับประชาชนแน่นอนภาคประชาชนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันฝืดเคืองมันติดนู่นติดนี่นะครับแต่อย่าลืมว่าเรามีภาคท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
คุณพิชัยคงจะเห็นว่าถ้าเพิ่มท่องเที่ยวสักเพิ่มขึ้นมาอีกสักล้านคนมันน่าจะกระตุ้นภาค การบริโภคเพิ่มขึ้นแต่อย่างที่พี่จิระเห็นนะครับมันเพิ่ม 0.12% เองพี่จิระ
อ่า
ครับมันเพิ่ม 0.12% นี่จาก 2.4 ก็เป็น 2.52 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่อีก2ตัวครับพี่จิระซึ่งมันอยู่อีกประมาณสัก 40% เนี่ยของทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยตัว investment นะครับแล้วก็ตัวการใช้จ่ายของภาครัฐ ภาคการลงทุนของ private เนี่ยนะครับ มันบวกได้ 3.2% ภาค private เนี่ยกินสัดส่วนการลงทุนประมาณสัก 70% ครับพี่จิระครับแล้วก็ภาคการลงทุนของ Public หรือภาครัฐเนี่ยนะครับมันกินประมาณสัก 30% เนี่ยแต่มันติดลบ 28% พี่จิระ
หนักเลย
มันติดลบไป 28% นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็เลยฉุดทำให้ภาค investment มันติดลบลงไปตั้ง 3% กว่าๆนะครับแล้วก็ตัว
อ่า
government expenditure หรือการบริโภคภาครัฐเนี่ยซึ่ง มันอยู่ประมาณสัก 16% ของ GDP มันก็ติดลบเช่นเดียวกันอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะจากงบประมาณภาครัฐอย่างเดียวครับพี่จิระ
อ่า
ครับจากงบประมาณภาครัฐแล้วก็ในกราฟอันที่2นี่ที่ผมทำมาสดๆร้อนๆให้พี่จิระเนี่ยอันนี้คือการลงทุนภาครัฐเป็น amount เห็นไหมครับพี่จิระ
ครับ
ในไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือปีที่แล้วครับนะฮะจะสังเกตว่ามันอยู่สูงกว่า 200,000 ล้านมาตลอดนะครับแล้วมันมาสะดุดเอาไตรมาส4เห็นไหมครับมันอยู่ไม่ถึง
อ่า
150,000 ล้านครับ
งบไม่ออกใช่ไหมฮะงบประมาณไม่ผ่าน
นี่คืองบไม่ออกครับครับเพราะงบปี67จะเริ่มไตรมาส4นะครับของปี66ครับแล้วก็ไตรมาส1มันกระเตื้องขึ้นมานิดเดียวมันมาอยู่ประมาณสัก 150,000 ล้านนิดๆเพราะนั้นมันต่างจากที่เราเคยลงทุน ปกติเนี่ยนะครับที่ 200,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับประมาณ 5,000 ถึง 70,000 ล้านต่อไตรมาสพี่จิระ
เยอะนะ
5-7 หมื่นล้านต่อไตรมาสดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะกระตุ้นทำให้มันเป็นบวกได้จริงๆอย่างที่คุณวิชัยต้องการในส่วนของตัวการบริโภคเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะครับก็เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวมาอันนี้ก็ทำไปนะครับแต่มันก็เพิ่มได้ไม่มากนักดังนั้นเนี่ยถ้าจะเพิ่มต่อไปก็คือ investment ของภาครัฐ investment ของภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยก็ต้องกระตุ้นไอ้ตัวนี้ผมถึงบอกไงครับว่าไอ้ high speed ก็ดีเมืองการบินเนี่ยมันจะมีส่วนทำให้ตัว investment ตรงนี้มันกลับมาเป็นบวกแล้วก็บวกเยอะด้วยถ้ามีการลงทุนนะครับเพราะเอกชนก็ต้องลงทุนมากมายมหาศาลอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าจะกระตุ้นให้ทันภายในเดือนธันวาตุลาโทษตุลาพฤศจิกาธันวามันก็จะไปเป็น
ครับ อืม
Q4 ของปีงบประมาณหน้าแต่มันยังทันปีนี้อยู่ครับเพราะฉะนั้นถ้า
อ่ะ อ่า
mobilize เงินลงทุนไปสักแสนล้าน
อืม
200,000 ล้านในภาค investment ไอ้ 23% อันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เศรษฐกิจ GDP ของปีนี้เรามีการกระเตื้องขึ้นในไตรมาสที่ 4 แล้วมันจะกระเตื้องขึ้นเยอะด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่า investment ในกราฟเมื่อสักครู่นี้นะครับไตรมาส 4 ของปีที่แล้วมันอยู่ที่ไม่ถึง 150,000 ล้านเห็นไหมครับพี่จิระ
อ่า ใช่ครับ
นะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสามารถสร้างโมเมนตัมของไตรมาส 1 ซึ่งมันอยู่ประมาณ 150,000 ล้านนิดๆเอามาเป็น 160,000 170,000แล้วก็ไตรมาส 4 กลายเป็นสัก 200,000 มันจะทำให้ไตรมาส 4 ปีนี้มันบวกอย่างมโหฬารครับพี่จิระ
อ่า อ่า
มันอาจจะบวกได้ 20% 30% ไอ้ตัวนี้แหละครับมันจะไปบวกทำให้ GDP ของทั้งปีปีนี้มันโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับพี่จิระ
มีคนบอกว่าโอ้โหจาก 2.4 ที่ สภาพัฒน์คาดนะฮะรัฐบาลบอกเอาแค่3พอเนี่ยหวังน้อยไปไหมเคยบอกว่าโอ้จะอยากให้ได้5%มันจะเป็นไปได้จะสูงกว่านั้นได้ไหมฮะ
ขอโทษนะครับ 2.4 ถ้ายังอย่างเนี้ยก็ไม่ถึงพี่จิระเอาเราว่ากันตรงๆพี่จิระนะครับ
อ๋อเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นนะถึงได้ไม่ไปไหนฮะ
เรา อย่า <laughs> เราไม่ต้องอวยเลยครับคือณวันนี้เนี่ยนะครับตัว งบลงทุนจริงๆที่มันพอกระเตื้องขึ้นมาอันนั้นกระเตื้องเพราะเอกชนไตรมาส
อ่า
1นะครับแต่ภาครัฐยังศูนย์อยู่นะครับพี่จิระเพราะงบมันยังไม่ออกงบมาออกจริงๆก็คือประมาณเมษาพฤษภาปีนี้นะครับซึ่งคือไตรมาส
ครับ ไม่ผ่าน อ่า
3แล้วครับพี่จิระ
อ่า
ไตรมาส 3แล้วยังไม่รู้จะใช้ได้เต็มที่มากน้อยแค่คือไตรมาส 3ของภาคงบประมาณนะครับไตรมาส
ครับ
3ของงบประมาณส่วนไตรมาส 4ของงบประมาณหรือไตรมาส 3ของเราเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นผลมันจะเริ่มมีการประมูลหรือเริ่มมีการอะไรที่ออกมามีการเบิกจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยออกมานะตัวภาคการใช้จ่ายภาครัฐก็จะออกมาประมาณสักไตรมาส 3ของงบประมาณหรือไตรมาส
ครับ
2ของปีนี้เนี่ยก็คือประมาณสักเดือน เดือนมิถุนาก็จะเริ่มมาแต่ยังไม่เห็นผลเพราะมันยังน้อยเกินไป
อ่า
ดังนั้นเนี่ยไตรมาส 2ไม่ต้องคาดหวังพี่จิระนะฮะไตรมาส 2ที่จะออกมาแล้วก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขกันประมาณสัก สิงหากลางเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นการเติบโตอาจจะได้สัก 1.6 1.7 ไม่เกินนี้ดังนั้น2ไตรมาสมันอยู่ประมาณไม่เกิน 1.7 นะครับ 1.6 1.7 อยู่แล้วถ้าพี่จิระจะทำให้มันกลายเป็น 2.4 ทั้งปีแปลว่าครึ่งปีหลังพี่จะต้องทำให้ได้ประมาณนะครับ3.1 2ไตรมาส
โอ้
นะ
ก็พอมีลุ้นไหมฮะ
เนี่ยครับผมถึงเรียนเนี่ยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคือวันนี้รักษา
ครับ
2.4 ให้ได้มันก็ยากพออยู่แล้วนะครับจากถ้าไป 3 เลยเนี่ยก็อาจจะต้องดูอย่างที่เรียนนะครับว่ามันต้องหาตัวที่มัน spark แรงๆซึ่งในที่นี้เนี่ยมันเห็นชัดว่าตัว spark แรงๆเนี่ยก็คือการลงทุนของตัว ความเร็วสูง3สนามบินซึ่งจริงๆในภาคเอกชนเขาก็มีการเตรียมการกันในระดับหนึ่งนะครับคนที่จะมารับจ้างลงทุนนี่ก็ไปทำ site มาตั้ง 3-4 ปีแล้วครับพี่จิระนะครับ ที่เขาประสบปัญหาขาดทุนอยู่อะไรต่างๆนี่เขามีเงินไปจมอยู่กับตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นถ้าการก่อสร้างมันเริ่มเงินมันก็จะกลับเข้ามาอยู่ในระบบอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะช่วยทำอะไรได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับตัวเมืองการบินหรืออะไรตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า จะเอาอะไรมาช่วย ประเทศ GDP วันนี้ ภาคการบริโภคในประเทศเขาทำหน้าที่เขาได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแน่นอนมันหดตัวแน่ๆแต่มันหดตัวมาจากอะไรมันหดตัวมาจากการจับจ่ายของภาครัฐการลงทุนของภาครัฐที่มันจะช่วยทางอ้อมครับพี่จิระก็คือถ้าภาครัฐมีการจัดจ้างมันก็จะไปเอกชนใช่ไหมเพราะภาครัฐไม่ทำเองอยู่แล้วเอกชนก็ไปจ้างงานเพิ่มจ้างงานเพิ่มก็มีตังพอเอาไปบริโภคเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็จะเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอันนี้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าภาครัฐมันหยุดตรงนี้ซึ่งมันก็หยุดมาปี quarter ละ 70,000 ล้านนะครับพี่จิระไตรมาส
ฮะ
4เนี่ยหายไป 70,000 ล้านไตรมาส 1 ปีนี้หายไปอีก 70,000 ล้านเพราะฉะนั้น2ไตรมาสรวมกัน GDP มันหายไปแล้ว 140,000 กว่าล้านนะเพราะฉะนั้นโมเมนตัมที่มันจะ
ครับ
หมุนเวียนเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะหายไป government expenditure การใช้จ่ายภาครัฐแน่นอนมันก็ติดลบเช่นเดียวกันนะครับปีนี้มันก็ติดลบอยู่จากปีก่อนประมาณสัก 1.6 1.7% แต่มันก็มาจากอะไรมันมาจากการชะลอตัวของเรื่องโควิดนะครับ ที่การจับจ่ายของเรามันไม่ต้องมาเร่งรัดแบบนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้น government expenditure เนี่ยนะครับมันทำอะไรมากไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐจะบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ต้อง digital wallet สิเพราะว่าภาครัฐจะเอา
อ่า
500,000 ล้านมาใช้ถูกไหมฮะ
อ่า ช่วยถึง
500,000 ล้านมาใช้มันคือใช้เพื่อ replace หมายถึงว่าเอามาใช้ทดแทนการบริโภคของเอกชนนะครับพี่จิระ สมมุติว่ามันหมุนเวียนได้แค่ต่อเดียวสมมุตินะครับก็แปลว่ารัฐบาลไปดึงเอาการบริโภคเอกชนมาไว้เป็นของตัวเองครับภาคบริโภคเอกชนเนี่ยมันจะหายไปด้วยครับพี่จิระ
ทำไมฮะทำไมหายไปอาจารย์
มันคือรัฐเอา มาบริโภคเองครับ
อ๋อ
ครับรัฐบาลเอามาจ่ายให้ประชาชนมันไม่มีการนับซ้ำครับพี่จิระมันไม่มีการนับซ้ำมันจะนับซ้ำอีกทีก็ต่อเมื่อมันถูกหมุนเวียนออกไปเป็นการบริโภคจริงๆนะครับอันนี้มันไม่นับซ้ำครับเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐไปบริโภคแทนครับคือผมเข้าใจรัฐเลยนะครับว่าเขาคิดว่าพอรัฐเนี่ยไปช่วยแล้วเนี่ยเอกชนบริโภคอีกทีมันได้เบิ้ล
อ่า
ไม่ใช่ครับการนี่คือการนับซ้ำทางเศรษฐศาสตร์นะครับไม่มีการนับซ้ำครับถ้าก้อนนี้ออกไปแล้วมีการบริโภคเขาไม่นับแล้วเขาจะไปนับก็ต่อเมื่อมันเกิดการหมุนเวียนอีกหนึ่งรอบนะเพราะนั้นก็เลยเป็นที่
ก้อนนี้ออกไปอาจจะมีการลงทุนเพิ่มภาคเอกชนตามมาได้ไหมอาจารย์
ครับถูกต้องครับอาจจะเป็นไปได้แต่ต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพี่จิระสังเกตไหมครับไอ้ Digital Wallet หนึ่งรอบเขาไม่ให้เบิกทันทีเห็นไหมครับพี่จิระ
อ่าฮะใช่
ครับเขาถึงบอกว่าต้องไปใช้อีกรอบหนึ่งนะถึงจะเอามาเบิกเงินได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการคิดไว้แล้วล่ะว่ามันคืออะไรดังนั้นเนี่ยถ้าคุณปล่อยออกไปรอบแรกมันไม่มีทางครับที่จะทำให้ GDP มันโตในไตรมาส 4 ทันทีครับ Digital Wallet นะครับและประเด็นที่ 2 ก็คือว่า Digital Wallet จะออกมาก็แปลว่างบปี 67 มันใช้ไม่หมดถูกไหมครับ
อ่าใช่ใช่
เพราะส่วนหนึ่งในนั้นมันจะเอางบประมาณจากปี 67 ไปใช้ Digital Wallet ด้วยก็แปลว่าไอ้ที่ government expenditure การใช้จ่ายภาครัฐหรือ investment ภาครัฐตัวใดตัวหนึ่งครับมันไม่ได้ถูกใช้ครับ
อ่า อืมอืม
ก็ต้องไปดูว่ามันจะไป replace ตรงไหนก็แปลว่าไอ้ตัวที่เราคาดว่าจะให้ภาครัฐไปใส่งบประมาณปี 67 มันใช้ไม่ได้ไม่เต็มที่อย่างน้อยๆก็หายไป 150,000 ล้านตามที่รัฐจะเอาไปใช้เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าผมถึงบอกไงครับว่า
ครับ
GDP ปีนี้ 2.4 ก็เก่งแล้ว นะครับ 2.4 ก็เก่งแล้วพูดอย่างนี้เลยนะครับไม่เกรงใจกันแล้วกันเพราะว่ามันเห็นตัวเลขชัดเหมือนปีที่แล้วพี่จิระเห็นไหมว่าตอนนั้นที่สภาพัฒน์ยังยืนยันว่าไตรมาสปี666จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
2.4 2.5 ผมบอกเป็นไปไม่ได้
เป็นได้
เพราะไตรมาส 4 มันไม่มีงบประมาณการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ take into account ตรงนี้หรือนะครับผลสุดท้ายก็ออกมาได้แค่อย่างที่เราเห็น
โอ้นี่ก็เป็นโจทย์
ตรงเนี้ยมีเครื่องคิดเลขก็คำนวณได้แล้วนะพี่จิระมันไม่ได้ยากเย็นเกินไปเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างตัวเลขตรงเนี้ยสภาพัฒน์เขาก็ให้ตัวเลขมากในระดับหนึ่งนะครับที่บอกว่าพอดกราฟให้ดูอะไรให้ดูมันเห็นชัดเลยครับว่ามันจะโตได้จากตรงไหนแล้วก็ตัวเลขที่ผมคำนวณมันไม่ใช่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นตัวเลข
ครับ ครับ ครับ
amount เป็นล้านล้านบาทของสภาพัฒน์ที่เขาทำเป็น worksheet ออกมาเป็นประจำทุกๆไตรมาสครับแล้วก็ติดต่อกันมาตั้งอย่างผมได้ตัวเลขเนี่ยนะครับต่ำสุดที่ผมได้เนี่ยก็โอ้โห
ครับ
ประมาณ 20 กว่าปีมั้งครับพี่จิระ
โอ้
นะครับตั้งแต่ตัวเลขตั้งแต่ปี 1993นะครับที่สภาพัฒน์ก็ทำมาเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันเป็นซีรีส์ของตัวเลขที่มันไม่ได้มั่วมันเก็บตัวเลขมาตลอดแล้วเห็นการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วมันก็จะเดาได้เลยว่าตัวเลขต่อไปมันควรจะเป็นอะไรและมันจะโยกตัวเลขหรืออะไรยังไงบ้างนะครับ
ฮะ ก็ต้องลุ้นกัน เหงื่อตกเลยฮะว่าจะได้3%ไหมเพราะอาจารย์บอกว่า 2.4%นะตามที่ รัฐบาลวางแผนนี้ก็น่าจะเหนื่อยหนัก
ผมว่า 2.1 ก็เก่งแล้ว ครับไม่ต้องหวังเพราะว่า
อันนี้ไม่นับรวมเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นนะที่เป็น วิกฤตอยู่ตอนนี้นะใช่ไหม
ใช่ครับผมคิดว่าเรื่องนี้แหละครับก็คือนโยบายรัฐบาลนั่นแหละที่ทำให้ภาคการลงทุนของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเขาไม่รู้ทิศทางพี่จิระเขาไม่รู้ทิศทางคุณจะเอาอะไรวันนี้คุณจะเอาแบรนด์บริดจ์ไอ้วันนี้คุณจะเอาคาสิโนไอ้วันนี้คุณจะเอาโน่นเอานี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความไม่ชัดเจนและเอกชน
ครับ อ่า อ่า อ่า
คนลงทุนเขาก็จะไม่ลงครับ
ใช่ครับขอบคุณมากฮะอาจารย์ครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ